สวัสดีจ้าซุมเจ้า วันนี้แม่น้ำหนึ่งมีเมนูยั่วๆ ไก่ต้มซีอิ๊ว อื้อ แซ่บสุดยอด หอมขนาดซุมเจ้า มีน้ำจิ้มซีฟู้ดซุมเจ้าจ๋า บ่หลายใหญ่ห่าง จวดนำกันจ้ะ นี่ โอ้ย เปื่อยคัก นี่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  ไก่น่องใหญ่ๆ เลยจ้า เปื่อย ต้มแบบเปื่อยๆ เลยจ้ะ โอ้ ย่านมันเหี่ย โอ้ย ได้แต่กระดูกออกมา ไม่เป็นไร นี่จ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยว น้ำมันก็ซดได้ อ๋อ หวาน ต้มซีอิ๊วกะกินง่ายกว่า กินง่ายกว่าต้มน้ำปลาซุมเจ้าจ้ะ กินคามือ จิ้ม ไม่คาว ไก่ ทาซะจ้ะ ตักน้ำมันใส่น้ำ นี่ โอ้โห โอ้ สุดยอด แซ่บ ตอนบักใหญ่เลย แบบนี้ ก็โรย ตักน้ำมันใส่น้ำ ใส่ นี่ โอ้ย จวดจาดขนาดซุมเจ้าจ้า คำใหญ่ๆ แซ่บ เฮ็ดกินซุมเจ้าจ้าแซ่บแซ่บ อู้ ง่าย เครื่องปรุงบ่มีหยังหลาย ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาล สุดยอดจ้ะ ลองทำดูค่ะ อร่อยเวอร์ แซ่บ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้ำหนึ่งด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าสิไปไสต่อ